เวชนะครับกับผม เรืออากาศโทนายแพทย์ชูชัยพรพัฒนาพันธ์ นะครับก็เป็นแพทย์ประจำตัวนะครับพระพระเทพยานมหามุนี วันนี้ก็ จะได้มี ขอความเป็นธรรมนะฮะเรื่องของการ อนุเคราะห์การส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาตรวจและวินิจฉัยโรคนะครับก็ขออนุญาตอ่าน นะหนังสือถึงท่านนายกสภานะครับนายกแพทยสภานะครับตามที่คณะแพทย์ผู้รักษา พระเทพยานมหามุนี ได้ทำการตรวจรักษาอาการอาพาธ ของผู้ป่วย ตามเอกสารรับรองว่าพระเทพยานมหามุนีมีอาการอาพาธเป็นโรค ดี วี ที Deep Vein Thrombosis Metanor Syndrome ที่ช่องท้องซ้าย ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็ไม่ได้ส่งแพทย์มาตรวจสอบตามขั้นตอน โดยกล่าวว่าได้ข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้ว และยังมีข่าวว่าใบรับรองแพทย์ของพันโทนายแพทย์สิริพงศ์พัฒนาพัฒนาธนาวิสุทธิ์ไม่ถูกต้อง ทั้งที่แพทย์เนี้ย ทั้งที่แพทย์ได้มาตรวจและวินิจฉัยโรคจริง คณะแพทย์ผู้รักษา จึงขอความอนุเคราะห์จากแพทยสภา ซึ่งเป็นองค์กรกลางที่ดูแลความเป็นธรรม ทางด้านการแพทย์ ช่วยกรุณาส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มาตรวจอาการอาพาธของพระเทพยานมหามุนีที่วัดพระธรรมกาย เพื่อตรวจวินิจฉัยให้ถูกต้องตามขั้นตอนต่อไป จึงขอความอนุเคราะห์มาณโอกาสนี้ขอแสดงความนับถือเรืออากาศโทนายแพทย์ชูชัยพรวัฒนาพันธ์แพทย์ผู้รักษา ครับ ก็ลำดับต่อไปก็จะขออนุญาตยื่นหนังสือนะครับให้กับตัวแทนแพทยสภาครับ
ขออนุญาตฝั่งนี้นะครับ